เร็วๆสิวะไอ้ฟอนไม่รู้หรือไงว่าข้าใจร้อนแค่ไหน
สงสัยท่านขุนศึกอยากจะเฝ้าท่านเจ้าเมืองไวๆ
ไม่ต้องมาล้อเลียนข้านะเอ็งก็รู้นี่นาว่าวันนี้ข้ามีหน้าที่ถวายอารักขา
ทั้งสองพระธิดาซะด้วยสิ วันนี้ไอ้ฟอนจะได้มีวาสนายนโฉมองค์หญิงดวงแก้วให้เห็นเป็นบุญตาซะแล้ว
เอ็งอย่าจ้องมองให้มากนักล่ะข้าหวงของข้ารู้ไหม
มองแต่ตาคงไม่สึกหรอเท่าไหร่หรอกนะท่านราชบุตรเขย
เฮ้ยอย่าดังไป เอ็งนี่มันผีเจาะปากให้พูดแท้ๆนะแต่ยังดีที่พูดถูกใจข้านะไม่งั้นละน่าดู
ก็ไอ้ฟอนมันรู้ใจขุนศึกนี่นาท่านราช
ไอ้ฟอน
<laughs> เป็นแค่ท่านราชวัลลภไปก่อนแล้วกันนะ
เอ็งนี่มันกะล่อนหนอนเจาะจริงๆเลยนะ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เอาทุกคนตามสบาย ทหารของเจ้าล้วนแต่มีฝีมือใช้ได้และจิตใจกล้าหาญกันทั้งนั้นใช่ไหมเมืองอิน
พระเจ้าค่ะ ทุกคนที่หม่อมฉันฝึกฝนมาล้วนยินดีพลีชีพเพื่อถวายอารักขาท่านพ่อเมืองพระชายาและองค์หญิงทั้งสองพระเจ้าค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องตีฆ้องร้องป่าวขณะที่เราไปนะ เดี๋ยวชาวเมืองจะแตกตื่นตกใจ ถ้าจะให้ดีค่อยๆเดินปะปนไปกับผู้คน ไปโดยไม่ต้องบอกให้ใครรู้ เราจะได้เลือกดูสินค้าอย่างสะดวกใจ
หม่อมฉันจะกำชับทหารทุกคนให้ทำตามรับสั่งพระเจ้าค่ะ
อ้าวมากันแล้วหรือลูกพ่อ
โอ้โหสาวน้อยที่นำหน้า แม้จะแต่งกายอย่างสามัญชนธรรมดา แต่ว่าช่างงามละออแท้ๆ นี่คงเป็นองค์หญิงดวงแก้วแน่นอน ส่วนอีกองค์ไอ้ฟอนจำได้ว่าเป็นองค์หญิงดวงแข และที่ตามมาน่าจะเป็นนางกำนัล นั่น ท่านขุนศึกเมืองอินของไอ้ฟอน ก็มองตาไม่กระพริบเหมือนกัน
เมืองอิน ขอถวายพระพรองค์หญิงทั้งสองพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมากพิธีรีบไปกันดีกว่า แล้วก็อย่ามาถวายพระพรต่อหน้าชาวบ้านชาวเมืองคนไหนอีกล่ะ ถ้ามีคนเห็นและไม่รู้ว่าข้าเป็นใครก็แปลกไปล่ะ น่าจะจับให้ไปกินหญ้าซะนี่
ไม่เอาน่าดวงแข เอิดน้องข้ากระเซ้าเย้าแหย่ท่านเท่านั้น อย่าถือสากันเลยนะ
หม่อมฉันน้อมรับคำบัญชาขององค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ไปกันได้แล้วล่ะเดี๋ยวจะสายยิ่งกว่านี้ ตอนนี้แดดอ่อนๆกำลังดี ทุกคนตามเข้ามาได้แล้วมา
พระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
เป็นอะไรวะคำสอย เห็นข้ากินนิดหน่อยแค่นี้ทำท่าเหมือนจะหัวใจวาย
ที่พี่คำงือกินเข้าไปทั้งหมด เลี้ยงสัก10 คนได้สบายเลยนะพี่คำงือ ข้าน่ะแค่ข้าว2 ชามก็อิ่มตื้อ แต่พี่คำงือฟาดสัก15แล้วยังบอกว่านิดหน่อย เออตอนอยู่วัดก็ดูกินแต่น้อยนี่นา
ข้าเกรงใจหลวงตาที่ต้องออกบิณฑบาตมาหาเลี้ยงอะสิ แต่เอ็งบอกว่าจะเลี้ยงข้าเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจไง
อุ้ย สงสัยหมดตูดเอ้ย หมดตัวก็เขาเนี่ย เอ๊ะ นั่นมีใครเดินมาเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ย
สงสัยเป็นพวกขุนนางหรือไม่ก็เศรษฐี เอ๊ะ
มีอะไรงึพี่คำงือถึงได้ทำท่าตกตะลึงอย่างนี้
ผู้หญิงที่เดินกลางรูปร่างบอบบางหน้าทนุถนอม ดวงหน้างามละมุนละม่อมอ่อนหวาน เห็นแล้วลานใจไอ้คำลือ จนรู้สึกหวั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจริงๆงามยิ่งกว่านางใดในใต้หล้า
พี่คำงือพี่คำงือผีเข้าหรือเปล่าน่ะงือว่าจุกเพราะอิ่มเกินไป ไอ้คำสอยเรียกตั้งหลายคำแล้วนะ
สวย
ข้าชื่อคำสอยไม่ใช่คำสวยนะพี่
เฮ้ยข้าอิ่มละ เราเดินไปทางนั้นกันดีกว่า
แน่ไม่ทันขับคำก็งุกไปทันทีเดี๋ยวรอให้ข้าใจอัดค่าอาหารก่อนสิ เป็นอะไรของเขานะเนี่ย
อ๋อวันนี้ว่าตรงนี้เอาเรียกมาทางนี้เอาสองเส้นเลยนี่เส้นเดียว
เป็นยังไงบ้างพี่ดวงแก้วเหนื่อยล้าหรือยังจ๊ะ
อย่างหรอกจ้าดวงแข ตลาดในเมืองนี่ดูคึกคักจอแจน่าสนุกสนานอย่างนี้นี่เอง น้องถึงชอบหนีมาเที่ยวเล่นบ่อยๆ
เบาๆหน่อยสิเดี๋ยวพ่อได้ยินคำพูดของพี่ข้าก็แย่เท่านั้น
ผู้คนเบียดเสียดเข้ามากันแล้วหม่อมฉันเอ้ยข้าจะให้ลูกน้องคอยกันคนให้
ไม่ต้องหรอก ให้เขาเดินกันตามสบายดีกว่า
นั่นสิมาตลาดแล้วไม่ได้เบียดคนจะสนุกอะไร
องค์หญิง เอ้ย แม่หญิง ไปดูเครื่องประดับทางนี้สิจ๊ะล้วนแต่สวยๆงามๆน่าสนใจ
พวกข้าวของเครื่องใช้ที่ชาวบ้านนำมาวางขาย นั่นก็น่าดูเหมือนกันจ้ะ
เห็นแล้วน่าซื้อทุกอย่างเลยนะยี่โถมนทา เอ๊ะ ทำไมมีคนแตกตื่นวิ่งหนีกันมาทางนี้
เอาหนีมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยหนีเร็วเร็วเฮ้ย
แย่แล้วแย่แล้วรีบหนีนั่นมันตัวใหญ่ซะด้วยสิ
เอาใครช่วยดูแลลูกข้าที
ทหาร หายหัวไปไหนกันหมดวะนี่ อย่ามาขวางสิวะไอ้พวกชาวบ้านข้าจะรีบไปอารักขาองค์หญิงของข้า
ฮะ วัวบ้าตัวใหญ่วิ่งไล่ขวิดคนมาจนทุกคนแตกตื่นวิ่งหนี มันตรงไปที่แม่หญิงคนนั้นที่ตกใจยืนสั่นอยู่กับที่ ระวัง ระวังให้ดีแม่หญิง
มีชายคนหนึ่งวิ่งทะลันเข้ามาขวางวัวบ้าที่ตรงมาเกือบถึงตัวเราแล้วชกเข้าที่หัวของวัวบ้าเต็มแรงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
โอ้ยโอ้ยวัวล้มเลยเฮ้ยโอ้โห
วัวนั้น
อะไรอย่างนั้นเนี่ย
ถึงกับหยุดชะงักแล้วก็ทรุดไปทันที เขาหันมาสบตาเราแล้วยิ้มให้
ปลอดภัยแล้วแม่หญิง
ทหาร
โอ้อะไรกันเนี่ยวัวล้มเลยอ่ะ
เข้ามาอารักขาองค์หญิง
วัวล้มเลย
กันคนออกไปเดี๋ยวนี้
พี่คำลือมากับไอ้คำสอยนี่ยืนทื่ออยู่ได้พวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดาไงรู้ไหม
ไปดูที่วัวตายไหม
มาจากไหน